คนวันนี้นะคะเราจะมาลองพิสูจน์ดูนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเราไปเจออะไรนะเธอ
บิ๊กฟุตบิ๊กฟุต
บิ๊กฟุตนะคะ เราไปเจอบิ๊กฟุตมานะคะ แล้วเราก็ไปเพิ่มขนจักรแลนะคะ เราไม่รู้อะว่ามันเป็นบิ๊กฟุตนะ เพราะว่าเรานึกว่าเป็นอะไรนะเธอ
เราดูว่าเป็นแค่หุ่นแล้วจากนั้นอ่ะแล้วไอ้เมียแม่เป็นคนแบบไปเอาขนแกะสีส้มแล้วมันเอามาแปะจากกันเลยอ่ะแล้วแล้วจากนั้นเราก็เริ่มเห็นเงาแปลกๆอ่ะไม่รู้อ่ะ
ใช่ตะกี้นะคะ
คืออะไร
เพื่อนเรานะคะคือคนนี้ค่ะเธอ
โอเคโอเคอยู่นี่อยู่นี่
คือเขาโดนบิ๊กฟุตตีนะคะ แล้วก็มีเพื่อนของมันนะคะ ชื่ออะไรนะเธอ
ไม่รู้อ่ะฉันก็ไม่ทราบชื่อเหมือนกัน
เขามันบอกว่ามันชื่อ เอ่อ
เออไม่รู้
สังแงะยิ้มไม่ใช่เหรอ
เออใช่ฉันเรียกมันอย่างนั้นนะไม่รู้ว่าเราอันเนี้ยเป็นประสบการณ์
เราไปทำอะไรมันสังแงะยิ้มเรายังไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะคะทุกคน
อาจจะเป็นเพื่อนกับมันก็ได้
ใช่
เธอตอนนั้นน่ะเราแบบได้ยินเสียงแปลกๆแล้วจากนั้นมันก็ตีเราตรงเนี้ย
ใช่ค่ะทุกคน
เนี่ยตรงที่มีบล็อกทอง
นี่นะคะคือโหมดไอชีวิต เฮ้ย มันชอบมาค่ะทุกคน ขอโทษด้วยนะคะ
เธอสิบแปด
สิบแปดบวก
บวกมากเลย
ออกสิครับ
เอ้ ย
อุ้ยเธอ อันนี้สนุกเธอลองโหลดดิ
เออแต่กูเล่นไม่ได้โอ้โห
โอเคนะคะ คือแบบนี้เลยนะคะน่ะมันตอนนี้ตอนกลางคืนนะคะ มันนอนไม่ได้นะคะ มันเหมือนว่าบิ๊กฟุตอะจะทำอะไรสักอย่างนะคะ
เออ เธอแต่มันมีการเกิด Black Moon ได้ง่ายมากเลยนะ Black Moon ก็คือจันทร์สีเลือดอะทุกคนอยู่ดีๆเราก็เจอจันทร์สีเลือดเฉยเลยอะ
เรา ใช่ตรงนี้เลยค่ะ ตรงที่นอนเราเลยค่ะ
เนี่ยแล้วจากนั้นเราอะเป็นบั๊กแล้วเรามองไปเห็นพระจันทร์มันก็กลายเป็นสีเลือดอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะที่ประสบการณ์
เรื่องจริงนะคะ
เพิ่งเจอกันเมื่อแต่แบบหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก่อนเลย
ใช่ ตอนนี้เราเล่นในคอมนะคะ
เออแบบ
เราเล่นในคอมนะ เราไปเห็นฟรีมาเราก็เลยโหลดมานะ
เออเราไม่น่าเชื่อเลยนะว่ามันจะเป็นอย่างนี้ได้เนาะ
ใช่ เพราะเราไม่มีตังค์ไง เราก็เลยโหลดของฟรีมา
แล้วจากนั้นอ่ะแบบว่า
มันก็เป็นอย่างนี้เลย
เออใช่ลีนเคยเจอครั้งหนึ่ง
เหมือนเรา เราเคยเล่นประมาณห้าปีแล้วนะ
อืมห้าหกปีแล้วหรือประมาณสองพันยี่สิบเอ็ดมั้งหรือยี่สิบสองก็จะจำไม่ได้
ใช่ไหมเธอ
ถ้าประมาณสองพันยี่สิบสิบเก้าแหละหรือสิบเก้า
อืม อืม
สามปีมั้ง
เขากิน เขากินได้อะเธอ ทำไมเธอกินไม่ได้อะ
เรากินไปแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยเธอถ้าเขาขุดไปเจอนะชิบหายนี่
เธออย่าพูดคำหยาบช่องนี้ห้ามพูดคำหยาบเธอ
เจ๊ฉันกลัวนี่ กลัวจะเป็นบ้าอยู่แล้วเนี่ย
นี่ตรงนี้นะคะคือตรงตรงที่เราไปเจอบิ๊กฟุตแล้วเราก็มาสร้างนะคะ แล้วเราแล้วมันก็ตามเราอยู่นะคะ ถ้าเราบักอะเราจะเห็นบิ๊กฟุตกับไอ้หน้าสะแงะยิ้มนะคะ
ไม่รู้เราไปโหลด mod ตอนนั้นน่ะฉันไปทำอะไรไม่รู้อะ
ไปทำอะไร
ตอนนั้นเหมือนจะไปโหลด mod อะไรสักอย่างนะแล้วจากนั้นก็เป็นอย่างนี้เลย
หรอ
ใช่
งั้นเรามาเต้นกันเถอะค่ะ เดี๋ยวเขาไปเอาเพลงก่อนนะเธอ
โอเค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 
อยู่คนเดียวนะ
อ่า
เดี๋ยวเราเอาเพลงก่อนนะคะ เพื่อเราไม่ค่อยได้กลัวอะไรเนาะ เธอกลัวมากใช่ไหม
ใช่กลัวมากๆเลย
โอเค แปลว่าเธอกลัว
โอ้โอ้ไม่แหละ
มีลุงตู่ด้วย
โอเคโบลิ่งก็ชอบกินไก่ เจอคนมาทักเลย โอ้ยโฆษณา เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแบบแบบด่าโฆษณาคงติดเหลืองแล้วเนาะ
เธอทำไมเขาเป็นอย่างเงี้ยอุ้ยตะกี้ครั้ง
โอ้ยอีชิบหายอะไรตี เธอเมื่อกี้อะไรตีเขา
น่าจะไอสะแงะยิ้มยิ้มแหละ
เออ โอ้โหเขาเริ่มกลัวแล้วเอง
ปัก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  โบลิ่งอะชอบกินไก่แต่โบลิ่งไม่ชอบกินไก่
ปาร์ตี้
โบลิ่งกินของดีดีกินแต่ยาโบลิ่งกินไง โบลิ่งเป็นคนใส่ใจกินต้นไก่แต่ไม่ชอบใส่ใบโบลิ่งบอกเมาอะไรมึงในขี้เดากูไม่อยากเอาใจไม่ได้สนนั้นมันไม่ no care แล้วกูแซงวันนั้นบีบแต่เตือนบอกแล้วนะเรียกแฟร์แต่ว่าโวมันแพงและอีกอย่างกูชอบกินไก่อ่ะซีซัวเดี๋ยวมาเจอปืนใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันเป็นรายการอะไรเนี่ย
เสียงดังเป็นเจ้าอะไรมาบอก
เดี๋ยวปิดเพลงก่อน มันเป็นรายการอะไรครับเพื่อนล่าท้าผีหรือรายการเต้น
ก็ปาร์ตี้ความไม่ต้องกลัวไงเธอ
เดี๋ยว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  เขาน่าจะแก้มอดได้นะเดี๋ยวแป๊บนึง
ตะกี้นะคะ เธอเหมือนเธอเป็นส้มแอร์เลยอะ
ฮะ
เหมือนเธอว่าส้มแอร์อะ
ใช่ เนี่ยทุกคนเรากดตรงนี้อ่ะ
นี่นี่เรากดตรงนี้นะคะ
เนี่ยเนี่ยตรงนี้เลย นี่เรากดเนี่ยเธอลองเข้ามาดิ
นี่เรากดตรงนี้นะคะ นี่ เรากดตรงนี้นะคะ
แล้วก็กด
นี่
นี่เรา
แล้วก็กดตรงไหนนะเธอ
แบบ เนี่ยกดตรงนี้แล้วเขาปรับระดับแล้วก็กดตรงนี้เว้ยแล้วจากนั้นอ่ะมันเหมือนมอสอ่ะมันทำให้เกิดแบล็กมูนได้ง่ายมากเลยอ่ะเราอ่ะต้องแบบเจอบิ๊กฟุตอ่ะตอนนั้นอ่ะเราไม่รู้เลยนะว่ามันเกิดได้ไงอ่ะ
อืม ใช่แล้วตอน
เออเมื่อกี้ skeleton เสียงสเกลวะ
บอกว่าน่าจะโดนบิ๊กฟุตกินไปแล้วล่ะ
อืม
อุ้ยเธอเขาขอโทษ
เลือนไม่ลด ดีนะเราแบบ
จี้เหมันโดนก้าเลยสิบสี่เหมือนมันบนบาท
เธอ ดีนะเราแบบที่ทำแบบกำแพงอะไรกันไว้หมดอ่ะ
ฮะ เออ ตอนนี้เราอยู่กับเพื่อนนะคะอยู่ด้วยกันเลยเนาะ
เธอ เออตอนนั้นน่ะตอนเราจะเล่าเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์หนึ่งให้ฟังนะตอนนั้นน่ะเราจะทำคลิปลง TikTok ทำสำรองไว้ก่อน
ใช่
แล้วเอแล้วจากนั้นน่ะ
เราจะทำคลิปอะไรนะปลากัว
ไอ้มีน ใช่แล้วจากนั้นเราเขาอ่ะบอกว่ามีนมีนไปสร้างรางรถไฟกันแล้วบอกว่าไอเดียที่เจ๋งแต่เขามีไอเดียหนึ่งเพราะฉะนั้นก็พากันแล้วเขาก็วางอันนั้นแล้วเขาก็วางแบบที่ควบมันให้มัน speed อ่ะอยู่ดีๆรถรางแม่งขยับเองอ่ะ
ใช่ ขยับแบบยังไงนะเธอดิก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 
เออใช่ดิกๆเลย
เหมือนมีคนอยู่ในนั้นน่ะ
เหตุการณ์นี้มันก็ชวนแบบไม่อยากจะเล่นแล้วอ่ะ
ทึกละขวัญนนะคะ
ใช่เรา
เราจะไม่หยุดเล่นเล่นเกมนี้จนกว่าเราจะหาข้อสงสัยได้นะคะ
โอ้ ใช่ ทุกคนถ้าใครไม่อยากเจอแบบพี่อย่าโหลดมาเล่น Minecraft ช้างนะอย่าโหลดมาคำเตือนอย่าโหลด
นี่ค่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราออกให้ดูเนาะ
ใช่ใช่
นี่ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ นี่คือ Minecraft อันนี้ค่ะนี่ Minecraft ช้าง
ใช่
เนี่ยแบบนี้อันนี้เลยค่ะ
อย่าโหลดนะทุกคนถ้าไม่อยากเจอเหตุการณ์แปลก
นี่ อันนี้เลย เดี๋ยวเขา ถ้าจะโหลดก็โหลดมาเล่นเองนะคะอย่ามาบอก
ๆใช่
เพราะว่าเตือนแล้วนะเตือนเราไม่เชื่อก็
ถ้าอย่างนั้นต้องเล่นกับเพื่อนนะคะถ้าคุณไม่อยากโดนหลอกแบบพวกเราอะเล่นกับเพื่อนหลายๆคนเลย
ใช่ เพราะว่าเรา เขาอ่ะก็เคยเจอใช่ไหมเธอ
ใช่เราเคยเจอมาสองสามรอบแล้ว
ใช
อันนี้เป็นรอบ่สุดท้ายที่เราแบบเจอหนักที่สุดอะ
ใช่ ไม่ครับ นี่นะคะอันนี้เลยนะคะห้ามเล่นนะคะเป็นแบบนี้นะคะมันอาจจะมีแอปปลอมถ้า อย่าโหลดแอปจริงแบบนี้นะคะห้ามโหลด
เหมือนเป็นแอป
แอป แอปปลอมมาโหลดได้นะคะแอปปลอมเหมือนแบบเนี่ยอันนี้อันนี้โหลดไปเล่นเลย
ใช่
อันนี้โหลดไปเล่นเลย
คำเตือน
สนุกมาก
เราเราไม่โฆษณาเขานะคะ อันนี้เราไม่ได้โฆษณา Mini World นะทุกคนต้องเข้าใจนะ
เนี่ยเนี่ยกดอะไรครับของฟอร์มแต่เล่นได้เนี่ยไมครับของปลอม อ่ะกดไปเลย อันนี้อันนี้ของจริงนะคะทุกคน
ใช่ จริงๆของจริงมันมี Herobrine ด้วยนะ
หรอเธอ
ใช่เขาเคยได้ยินตำนานอยู่ ถ้าอย่างนั้นทุกคนอย่าโหลดมาเล่น เล่นแต่ Mini World ดีแล้ว หรือทุกอย่างมันก็อาจจะมีสิ่งลี้ลับเลยก็ได้นะ
นี่ค่ะ ไปเล่นอันนี้นะคะ คือน่ารักมากๆ
เออเออเธอเธอเธออันนี้ผิดอันนี้เนี่ยมันไม่ได้
มันเล่นไม่ได้หรอ
เออใช่เขาลองโหลดแล้ว
อันไหนเล่นได้อะ
อืม
ไม่ครับ น่ารักน่ารัก เราต้องพิมพ์อย่างนี้
อืม
นี่หรือจะเล่นอันนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ
อืม
เอาไปเล่นเลยนะคะ คือน่ารักมากแต่มีโฆษณาเยอะหน่อยนะ
ใช่ ภาพสวยน่ารักมาก
ใช่ แล้วก็
นี่
นี่เตียงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่
ใช่มีจิ้งจอกเหมือนมีจิ้งจอกด้วยนะแต่เรา
เราไม่ค่อยได้เล่น
ใช่เราไม่ก็คือมันเราไม่ว่านะ
นี่มันมีมันมีหมดเลยนะคะ แต่ไม่มี
นี่
โซฟานะ
นี่ทุกคนรู้ไหม ก็คือตอนนั้นน่ะเราอะเล่นอยู่คนเดียว แล้วจากนั้นน่ะเราก็ดันไปเจอแท่งแท่งหนึ่งอะที่มันตั้งเด่นสง่าอยู่ตรงแบบหน้าเราเลยอะ
ใช
ตอนนั้นเขาตกใจมากก็เลยบินหนี
่ นี่หรือไมครับนี้นะคะ ไมครับนี้ก็
แต่งตัวมั้ง
เล่นได้นะคะ ไว้แต่งตัวเนาะ
ตัว อืมเอาไปแต่งตัวใช่ เล่นได้หมดเลย
เธอนี้เล่นได้เหรอ เนี่ย
ใช่
เราลองโหลดมาเล่นไหม
เดี๋ยวอันนี้มันให้แต่งเราแต่งตัว
นี่เธอดูก่อน เนี่ยดีมากเลยค่ะโหลดไหมครับ แล้วเอาอันนี้ดีตัวละครน่ารักมาก ให้ให้แนะนำให้ใช้ดีให้หนึ่งร้อยคะแนนเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเธอห้ามโหลดมาครับช้างนะทุกคนขอให้ศูนย์คะแนนเลยน่ากลัวมาก
ก็นี่ไงเธอเราลองโหลดเอามาก่อนไหมเนี่ย ก็ก็เราเซฟก่อนใช่ไหม
เดี๋ยว
แล้วก็เนี้ย
ก็คือไมค์ครับที่อันตรายสำหรับเด็กนะคะอย่าไปเล่นเลยไมค์ครับนี้เราเจอมากับตัวเองหลายรอบแล้ว
เรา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 เล่นตั้งนานแล้วนะคะ ตั้งแต่ประมาณ
สามปีก่อน
ใช่ ตอนนี้เราประมาณ
ปีที่สี่แล้ว
สิบห้าขวบแล้วมั้งใช่ไหม
เฮ้ยสิบห้าเหรอ
ใช่
เฮ้ยเราอายุเก้าอยู่เลยนะ
เออใช่ แต่เรา
อันนี้
เรามาทำคลิปนะคะ เพราะว่า เรามาทำคลิปเนี่ย เพราะอยากให้แม่เราเนี่ย ได้ทำบ้านใหม่ เพราะบ้านบ้านเราเนี่ยจะทำบ้านใหม่ เพราะเราไม่อยากผ่อนด้วยไง เธอลองเราโหลดอันนี้ก่อน
เธอเดี๋ยว
เนี่ยเรา ส่งไฟล์
เธอเดี๋ยวดู
นี่นะคะ เราต้องเรียนนะคะ
โอ้
แต่ไม่ให้ดูนะ ไม่ให้ดูนะ ไม่ให้ดูครูนะ ไม่ให้ดูนะคะ ไม่ให้ดูนะ ไม่ให้ดูนะ ไม่ให้ดูนะ
เออเดี๋ยวเขาเด่นกันหมดแล้วเธอกดออกก่อน เธอเล่นมาครับช้างเหมือนเดิม
เจอเขาเขากดสกินอันนี้ก่อนนะ วิชาว่า เธอเดี๋ยวเขาไม่เล่นแล้วนะ เขาขอ
อ้าว
เขาขอไปเรียนก่อน คือไงเธอเธอตัวละครไหนดีอะที่น่ารักกับเขา
เออเธอ เออไม่รู้แฮะ เธอต้องไปเรียนอีกแล้วแล้วใครจะส่งคลิปเล่า
นี่ดาวน์โหลด อนุญาต
มึงยังไม่ตายเออ เฮ้ย โอ้ยโธตอนนี้หลอนมากเลยนะ เธอต้องไปเรียนอีกแล้วเหรอ โอ้เขาต้องสอบดีนะสอบแค่หนึ่งวิชา
เหรอ
ใช่โคตรสบายเลยตอนนี้ <laughs> เอา <laughs> พักก่อนเถอะ แนะนำอย่าโหลด Minecraft ที่มันชื่อว่า Minecraft Easy นะทุกคน ต้องเข้าใจด้วย
ถ้าจะโหลดก็ตามใจคุณนะคะ เราเตือนแล้วไม่ฟังก็
ใช่ ใช่
อืม
อืม
จบกันแค่นั้นค่ะ
ใช่
บ๊ายบายนะคะ ตอนนี้เราต้องเรียนแล้วนะ บ๊ายบาย